สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มี วัตถุมงคลของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเจจิอายุยืน111ปี6แผ่นดิน6ราชการมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับอันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น เสมายืนนะครับเพื่อนๆหรือเสมาอายุยืน เป็นเหรียญแจกทานนะครับเพื่อแจกคน ร่วมงานในพิธีนะครับเดี๋ยว แล้วก็แจกศูนย์จองนะครับเราไปดูตัวเหรียญกันต่อนะครับ เสมายืนหรือเสมาอายุยืนนะครับอันนี้เป็น รายการที่20นะครับเป็นเนื้อฝาบาทลงยาจีวรเหลืองนะครับ ข้างบนสีแดงนะครับบนสมสีแดงเนาะ <coughs> เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับและแจกศูนย์จอง นะครับอันนี้ ได้เลขสวยมาเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ยืน ยืนถือไม้เท้าอยู่นะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ มี ปลา2ตัวอยู่ด้านล่างนะครับข้างบนลงยาสีแดงนะครับขอบข้างลงยา สีเขียวนะครับ ใส่สีเขียวไม่เอ่ย สีน้ำเงิน <laughs> นะครับ ด้านข้างเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ข้างหลังเป็น รูปท้าวเวสสุวรรณนะครับผมยืนอยู่บนราหูอมจันทร์นะครับ ข้างล่างก็เขียน ราหูอมจันทร์อันนี้ได้เลขสวยมาแล้วครับเลข108นะครับถือเป็นเลขมงคลอีกหนึ่งเลขนะครับ เลขสวยๆนะครับ108ข้างล่างเขียนปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนาราม จังหวัดสระแก้วนะ จังหวัดสระแก้วนะครับพ.ศ. 2564 ข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนข้อท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ บอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆนะครับเลขสวยๆแล้ว108เลขมงคลนะครับที่หลายๆคนหาสะสมตามเลขนี้อยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆสวยๆเลยนะครับเสมายืนหรือเสมาอายุยืน หลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเจจิอายุยืน111ปี6แผ่นดินหรือ6รัชกาล ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ